เห็นพวกยี่ห้อยาสีฟันเนี่ยทำการตลาดว่าบีบยาสีฟันนิดเดียวก็สะอาดแล้ว ล่าสุดเนี่ยมียาสีฟันแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งนะคะ ออกมาทำโฆษณาว่า ผู้ใหญ่ต้องบีบยาสีฟันเต็มแปรง เออ แล้วสรุปว่าอะไรถูกกว่ากันระหว่างบีบเต็มแปรงหรือว่าบีบแค่เม็ดถั่วก็ได้ เอาจริงๆเราต้องแยกให้ออกระหว่างสะอาดจริงหรือว่ารู้สึกสะอาด สะอาดจริงไม่จริงอ่ะ อันเนี้ยต้องย้อมคราบพลัคคราบจุลินทรีย์อะเช็คสะอาดไม่สะอาดอ่ะมันขึ้นอยู่กับวิธีการแปรงค่ะ แต่ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราบีบยาสีฟันไม่เต็มแปรง สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เราหวังผลจากการใช้ยาสีฟันคือ การลดการเกิดฟันผุจากการใช้ฟลูออไรด์ถ้าเราใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เท่ากัน แล้วเราบีบยาสีฟันแค่เท่าเม็ดถั่วเม็ดข้าวโพดเนี่ย เราจะได้ปริมาณฟลูออไรด์อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด มิลลิกรัมค่ะ แต่ว่าถ้าเราบีบยาสีฟันเต็มแปรง เราต้องเป็นแปรงแบบเต็มแปรงแปรงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่แปรงเด็กเนี่ย เราจะได้ปริมาณฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมของฟลูออไรด์ ดังนั้นเนี่ยปริมาณฟลูออไรด์ไม่เท่ากันแล้ว